สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับบ้านที่วาอีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมซูเซกันค่ะ ขนมซูเซเป็นขนมมงคลของชาวเวียดนามและก็เป็นขนมมงคลของชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนิยมใช้ขนมชนิดนี้นะคะในงานพิธีมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรือว่าพิธีหมั้นค่ะหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขนมผัวเมียก็ได้ค่ะปัจจุบันชาวไทยเชื้อสายเวียดนามในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารยังคงอนุรักษ์การทำขนมชนิดนี้ไว้ค่ะ ลักษณะของขนมชนิดนี้นะคะคล้ายๆกับขนมเทียนแก้วของไทยเราแต่เขาจะใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนเป็นส่วนผสมของตัวแป้งและก็ตัวไส้ขนมด้วยค่ะลักษณะแป้งจะไม่เหนียวติดมือนะคะจะมีลักษณะหนึบแล้วก็มีความกรุบกรุบอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยค่ะทำได้เองที่บ้านกันเลยเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ส่วนผสมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกจะเป็นส่วนของตัวแป้งขนมซูเซและส่วนที่สองจะเป็นส่วนของไส้ถั่วกวนค่ะ เรามาเริ่มทำไส้ขนมกันก่อนค่ะเริ่มจากนำกะทิจำนวนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่ลงไปในกระทะสำหรับกวนจากนั้นเติมน้ำตาลจำนวนเจ็ดสิบกรัมเป็นความหวานที่กำลังพอดีเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ค่ะ จากนั้นเติมเกลือนิดหน่อยนะคะจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาใส่ลงไปรวมกันเลยนะคะจากนั้นเติม แป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์จะช่วยให้ไส้ของเราจับตัวกันได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ จากนั้นใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนจากนั้นนำถั่วเขียวที่นึ่งจนสุกนิ่มแล้วและนำมาบดละเอียดจำนวนสามร้อยห้าสิบกรัมใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะถ้าเพื่อนๆมีเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ คนผสมผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเติมน้ำมันพืชจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันพืชจะทำให้ส่วนผสมของไส้มีความนุ่มและก็มีความเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟแล้วเปิดไฟปานกลางกวนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมมีความแห้งลงนะคะ เมื่อเรากวนส่วนผสมไปสักพักหนึ่งส่วนผสมก็จะเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะคะและก็เริ่มร่อนออกจากกระทะแบบนี้ค่ะ พอได้ลักษณะของส่วนผสมที่จับตัวกันเป็นก้อนและสามารถปั้นได้ง่ายๆแล้วนะคะจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ คนต่ออีกสักพักให้คลายร้อนจากนั้นนำออกจากกระทะ แล้วนำไปปั้นเป็นก้อนเพื่อจะทำเป็นไส้ขนมได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไส้ถั่วกวนสำหรับทำขนมในวันนี้รอให้คลายร้อนสักครู่นะคะจากนั้นเรามาทำเป็นก้อนเพื่อที่จะทำเป็นไส้ขนมกันเลยค่ะ วันนี้จะปั้นไส้ขนมโดยใช้ที่ตักไอศกรีมขนาด สาม เซนติเมตรในการปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ถ้านำไปชั่งน้ำหนักก็จะได้ประมาณ สามสิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นใช้ไม้พายกดไส้ขนมให้มีลักษณะแบนลงแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ไส้ขนมพร้อมที่จะทำไส้ขนมโซเซกันแล้วค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มทำแป้งขนมกันเลยค่ะ เริ่มจากนำน้ำใบเตยจำนวน สองร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงไปในชามผสม จากนั้นเติมกะทิจำนวน ห้าสิบ มิลลิลิตร เติมน้ำตาล ห้าสิบ กรัม เกลือนิดหน่อยนะคะ จำนวนเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้น้ำตาลและเกลือละลายเข้ากันดี เติมแป้งมันสำปะหลังจำนวน หนึ่งร้อย กรัม ใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างรวมกันให้แป้งละลายเข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้อาจจะคนเข้ากันยากนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องปกติของแป้งมันค่ะ คนไปสักพักหนึ่งเขาก็จะลื่นเข้ากันได้ง่าย เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเติมเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปในส่วนผสม จากนั้นคนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในกระทะสำหรับกวน เปิดไฟอ่อนๆค่ะ เริ่มกวนกันเลยนะคะ เราจะกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะเริ่มจับตัวกัน และก็มีความข้นขึ้นค่ะ พอเรากวนส่วนผสมไปสักพักหนึ่งส่วนผสมก็จะมีความข้นขึ้นนะคะ และเริ่มจับตัวกันแบบนี้ค่ะ จนมีความข้นประมาณนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมไปใส่ไส้กันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ถ้วยสำหรับนึ่งนะคะ ทาน้ำมันบางๆที่ถ้วยก่อน จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งลงไปก้นถ้วยค่ะ แป้งสูตรนี้สามารถทำได้ทั้งหมด ห้า ถ้วย ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำมาก สามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนได้เลยค่ะ เมื่อใส่แป้งลงไปที่ก้นถ้วยแล้วนะคะ จากนั้นนำไส้ที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว วางลงไปค่ะ กดลงไปเบาๆนะคะ ให้ไส้จมลงไปในแป้งเล็กน้อยค่ะ เมื่อใส่ไส้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราตักส่วนผสมของแป้ง โปะลงไปที่ไส้ขนม จากนั้นปิดไส้ให้มิดกันเลยค่ะ ในระหว่างนี้เราต้มน้ำไว้รอเลยค่ะ พอน้ำเดือดเรานำขนมไปนึ่งกันเลยค่ะ เราจะนึ่งขนมด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าขนมจะสุกค่ะ โดยการปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีก สิบห้า นาทีมาดูกันค่ะ ครบเวลาปิดไฟแล้วนำขนมออกจากหม้อกันเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ พอขนมคลายร้อนหรือว่าเย็นสนิทนะคะ นำขนมออกจากถ้วยกันเลยค่ะ แป้งขนมที่คลายร้อนหรือว่าเย็นสนิทแล้วจะไม่เหนียวติดมือ สามารถนำออกจากถ้วยได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะแป้งจะมีความเหนียวหนึบนะคะ แต่ว่าไม่ติดมือค่ะ มีสีเขียวใสสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไส้ข้างในกันค่ะ แป้งจะมีความหนึบหนับนะคะ แล้วก็มีความกรุบๆของเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ และรสชาติมีความเข้ากันกับไส้ถั่วกวนมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีการเก็บรักษากันค่ะ วิธีการเก็บขนมของเรานะคะ เราจะห่อด้วยพลาสติกไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ สองถึงสาม วันกันเลยค่ะ เมื่อขนมมีความเย็นมากขึ้นนะคะ ขนมก็จะมีความกรุบๆอร่อยมากขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ